สวัสดีครับ FC นะฮะ ร้านเขียวเจริญยนต์คลองพิไกรนะครับ ก็มีสินค้าเข้าใหม่หลายรายการนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น โครง FCD ตัวนี้ถือว่าสวยเลยฮะสวยมาก นะครับ เนี่ยนะฮะ รถแถวเทิร์นแถวแม่พริกนะเนี่ย โครง FCD นะฮะสวยๆนะครับเครื่อง ET80 นะฮะยกชุดมาเลย สวยๆนะครับ ท่านใดกำลังมองหาอยู่ก็เชิญนะฮะโครงตัวนี้เก่าเก็บนะฮะพี่น้อง ส่วนมากแถวเหนือจะ ยังไม่ได้เปลี่ยนแผ่นคาร์ดนะฮะส่วนมากนะครับเดี๋ยวลองดูกัน ยังไม่ได้เคยเปลี่ยนแผ่นคาร์ดมั้ง รอยติ๊กสียังอยู่นะฮะนี่ เนี่ยนะตัวนี้สดมากเลย นี่ว่าแล้วใช่จริงๆด้วยนี่นะครับ รอยติ๊กสีจากบริษัทยังอยู่นะฮะถือว่าโครงตัวนี้ก็อยู่ที่ 80% ฮะ ว่าสวยนะครับ จุกไม้นะฮะคู่ตัวนะครับตัวนี้ยัง ซื้อจุกไม้ตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะสูงตอนนี้ ตัวนี้ถ้าซื้อใหม่อันละ100 กว่าบาทแต่ถ้าถามว่าเป็นจุกยางตัวนี้ก็50 บาท60 บาทจุกยางนะฮะเพราะตัวนี้มันแพงส่วนมากคนจะไม่นิยมใส่กัน นะครับ เดิมนะฮะนี่รอยติ๊กสียังอยู่นะครับพี่น้องเนี่ย ดูความสดของเขานะตัวนี้ ท่านใด FC นะฮะกำลังมองหาตัวนี้อยู่ก็ เสนอราคาอยู่ที่ 20,000 นะฮะเนี่ยตัวนี้ เครื่องก็อยู่ที่ 13,000 นะฮะ ET80 ตัวนี้นะฮะเนี่ยครับ สวยจัด มาคู่ตัวเลยฮะเนี่ยเขาออกจากร้านกวงเซ็งเฮงมานะครับ เกิงอยู่นะสวย ดูสีสันผิวได้ฮะสภาพเป็นไม่ค่อนข้างที่จะหายากนะพี่น้องนะครับพูดกันตรงๆเลยค่อนข้างที่จะหายากนะครับ แล้วก็ จะเป็นเบอร์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นโครงตานก นะครับ นก141นกนี่มี3ตัวนะฮะแล้วก็มิเรนบางนา สาลี่ พ่วงนะฮะมี3ลำตอนนี้นะฮะ ก็รอรถอีแตนดำอยู่ในโกดังในนะครับยังไม่ได้เอาออกมา แล้วก็ ส่วนมากเครื่องเบอร์ใหญ่นะฮะตอนนี้นี่เพียบเลย โครงสยามบิวใหม่นะฮะ 17,000 ตัวนี้ครับ 17,000 นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะอยู่ที่ 15,000 นะโครงยันมานะครับ ใครหารุ่นนี้อยู่ก็ มาเอาได้เลยฮะ ภายในดีมากครับ จะเป็น140 จัดทีนะฮะจะเป็น155นะครับ เครื่องยังไม่ได้เปิดนะได้รื้อนะฮะ ตัวเปิดแล้วก็มีนะครับตัวเปิดแล้วก็มี ที่ยังไม่ได้เปิดก็มีนะฮะสวยๆเลยครับนี่พี่น้อง ค่อนข้างที่จะเป็นสภาพดีเยอะนะครับ หรือจะเป็น RT 140เนี่ยตัวนี้ พัด X พัด X นะครับ ไอตัวนี้พัด X นิ้วใหม่นะครับ 23,000 ไอตัวนี้เท่าไหร่นะ รวมก็ได้ไม่รวมก็ได้
ถ้าไม่รวมก็85,000ล้อ5,000อย่างเดียว
28,000นะฮะตัวนี้ พันเอ็ก ก็เราเข้ามาดูฮะมี2คันนะครับ สวยๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง ET RT 95นะครับราคาย่อมเยา นะครับเครื่องถึงหมื่นมั่งไม่ถึงหมื่นมั่งก็หมื่นกว่ามั่งครับเข้ามาเลือกชมดูกันนะครับพี่น้อง ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรโครงนะครับ พวกเฟืองแตกเฟืองบิ่นก็มีอะไรจำหน่ายนะฮะ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับโทรมาสอบถามกันก่อน แล้วก็จะเป็นJF 120นะครับ ตัวนี้เลย 28,000นะฮะเป็นเครื่องบิ้วใหม่ทำสี 28,000พี่น้อง RT 120นะ 25,000นะครับ มีหลายตัว ไกลๆ10ตัวนะฮะเลือกเข้ามาเลือกติดดูได้นะครับ แล้วก็เครื่อง 95นะฮะเช็คใหม่ 12,000 13,000 14,000 15,000นะฮะ ก็เข้ามาเลือกชมนะไม่ว่าจะเป็น ET 110นี่ตัวนี้สวยๆเลย นะครับยันมาท่อยังสดนะฮะ เครื่องไม่เคยเปิดเคยรื้อนะฮะ ก็ แล้วก็ ส่วนด้านล้อนะครับเยอะเลย นี่ล้อซิ่งนะฮะ กว้าง5นิ้ว6นิ้ววง30วง28นะครับ กว้าง9นิ้ว7นิ้วมีนะฮะ นะครับ ล้อกำเดี่ยวนะฮะสนใจแบบไหนเข้ามาเลือกชมดูได้ นะครับเยอะ คู่ละ 6,000 บาทนะครับพี่น้อง แล้วก็บางโคน TTK มีหลายตัวหลายขนาด ก็ไม่มีอะไรมากครับพี่น้องโครงก็เริ่มต้นจากตัวละ 4,500 ขึ้นไป หรือ 4,000 บาทนะครับเอาไปติดดึงน้ำนะครับราคาย่อมเยา ยกชุดก็อยู่ประมาณ 18,000 19,000 นะฮะมีหลายราคา ทั้งเครื่องทั้งโครงนะฮะพร้อมใช้งานได้เลย ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ